การลงนั้นต้องลงด้วยความระมัดระวัง ลงด้วยใจที่ เคารพ และมีสติ ไม่งั้นจะถูกผีผลักแล้วกลิ้งลงไปซวยเลย <laughs> แต่ที่อย่างนี้จะมีเทพอยู่เยอะนะต้องลงด้วยความมีสติสัมปชัญญะเคารพบูชาเคารพ ต่อสถานที่แล้วก็จะปลอดภัย เวลาลงเนี่ยสำคัญบางคนไม่ระวังเรื่องลงเนี่ยหัวทิ่ม นี่คือบันไดทางขึ้นด้านทิศตะวัน ออกของเขาคลังนอก เขาคลังในนั้นเขาไม่ให้เราขึ้นเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากขึ้นจริงๆอยากสัมผัสต้องมาที่เขาคลังนอก ขึ้นฟรีด้วย นะขึ้นฟรี นี่คือทางลงเดี๋ยวจะถ่ายตอนลงให้ดู โอ้ การลงนั้น ต้องระมัดระวัง